ครับ สวัสดีครับ เกษตรบ้านสวนอินดี้มาแล้วครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งกล้วย ของผมเองที่ปลูกไว้ ได้15มื้อแล้วครับ ซึ่งปลูกได้15มื้อ รากน่าจะเดินแล้วครับ เพราะว่ามียอดปงขึ้นมา เห็นแท่งยอดขึ้นมานี่ก็แสดงว่ารากเดินแล้ว นี่ช่วงนี้ฝนก็สิแรงน้อยนะครับ เฮาก็สิมาทำการ ใส่ปุ๋ย เร่งการเจริญเติบโต ให้กับ กล้วยครับ ซึ่งปลูกไว้นี่เป็นกล้วยน้ำว้าครับ น้ำว้าแล้วก็ กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองนี่ ก็กำลังสิเริ่ม แทงยอดครับ นี่ ซึ่งปลูกมาได้แล้ว15มื้อ แทงขึ้นมาอีกจักหน่อยเขาก็จะมาตัดยอดให้มัน ซ้ำๆกัน เวลาออกปีมันก็จะได้ออกท่อกันครับ ซึ่ง ตรงป่า กล้วยที่เขาปลูกกล้วยไว้นี่ ก็มี ต้นกระเจียวพร้อมครับ นี่ เขาก็ จะได้ทั้งกล้วยทั้งดอกกระเจียว แล้วมื้อนี้เขาก็มาใส่ ปุ๋ยเร่งต้นกล้วยครับ ซึ่งเป็นกล้วย น้ำว้า มะลิอ่องครับ อยู่ นี่ด้าน นี่ก็จะเป็น กระเจียวครับเป็นกระเจียวบ้าน เจียวบ้านกระเจียวขาวบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่า เราต้องใส่พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ข้างบนเราก็กินกล้วย นี่ครับพี่น้อง เรา บ่ต้องให้มันเสียพื้นที่ ปลูก กล้วยไว้พร้อม กล้วยก็กำลังเจริญเติบโตครับ กำลังแตกยอดครับ ซึ่งเป็น กล้วยเขาปลูกไปได้แค่15มื้อครับ ซึ่ง ทั้งนั้นก็ จะเป็นกล้วยกอเก่า กอใหญ่ จะมีหนออยู่ อีกประมาณ 7-8 หน่อ เราก็สิได้มาทำการขยาย มื้อต่อไปเราก็สิมาขยายออก ก็จะเหลือไว้แต่ต้นที่มันถอดเครือแล้ว นอกนั้นเราก็สิขยายไปปลูกอีกครับ ขยายไปปลูกในป่ากระเจียว ซึ่งตรงนี้เป็นป่ากระเจียวครับพี่น้อง นี่ เราก็สิปลูกกล้วยสลับไว้ ถ้าเอาแต่กระเจียวอย่างเดียว เราก็สิได้กินอย่างเดียวครับ เราก็ต้องเอากล้วยมาปลูกสลับ เพื่อจะได้กินกล้วยพร้อม นี่ครับ ของเกษตรบ้านสวนอินดี้ ก็สิพามาติดตามชมสวน ถ้ามีอันใดเฮ็ดดีๆ ใหม่ๆ สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม อันใดดีบ่ดีก็คอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้นะครับเด้อ มีต้นบักเมาต้นหนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็บ่มีอันใดให้เบิ่งหลาย แค่กล้วย ก็อยากฝากให้พี่น้องท่านผู้รับชม ฝากขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่นะครับ คลิปต่อไปผมก็สิพามาเบิ่งพุทราครับ นี่พุทรากำลังเป็นดอก แต่ว่าพายุหรือว่าฝนตกทุกมื้อ พุทราสิจับเป็นหน่วยบ่ ก็ค่อยมาติดตามกันอีกทีนึงเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ของกับผมเกษตรบ้านสวนอินดี้ ก็สิขอลาไปกับดอกพุทรานี่แหละครับ สวัสดีครับ